ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรมิดาใหม่เมธีค่ะ เป็นตัวแทนของห้องป หนึ่งทับสอง ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการวิจัยเรื่อง ธรรมชาติแปรรูป ผักผลไม้แปรรูป โดยวิธีการกวนและอบแห้งของห้องป หนึ่งทับสอง กันนะคะ จากการที่พวกเราได้สำรวจความสนใจของห้องเรียนเรา พบว่าพวกเราให้ความสนใจเรื่องผักผลไม้ที่ตนเองชอบ นั่นก็คือขนุนและมันฝรั่งที่ได้รับผลมากที่สุด พวกเราจึงศึกษาหาวิธี การถนอมอาหารการแปรรูป ว่าจะทำอย่างไร ให้ขนุนและมันฝรั่งที่เราเลือกนั้นสามารถเก็บไว้ได้นานจึงหาแนวคิดแบบพื้นบ้านไม่ซับซ้อน เพื่อแปรรูปถนอมอาหาร เช่น การดอง การกวน การฉาบ การอบแห้ง การตากแห้ง การทอด การน้ำถือได้ว่า เป็นการเก็บรักษาคุณภาพ ยืดอายุการบริโภค ได้ยาวนานยิ่งขึ้น และทางห้องป หนึ่งทับสอง ของเรา ได้เลือกวิธี อาหารแปรรูป โดยการกวนและอบ เพื่อต้องการทราบว่า การกวนหรือการอบ ที่สามารถเก็บรักษาไว้นานกว่ากัน ฉะนั้นพวกเราจึงเลือกนำขนุนมาทำรูป แบบการกวน และนำมันฝรั่งมาทำการแปรรูป แบบการอบ ไปดูวิธีการทำเลยนะคะ
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน ยิ้มเธอคอยมาป่วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว ก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพัง ไม่ต้องฟังไม่ต้องแค่ไม่ต้องห่วงอะไร ชีวิตสบายไม่มีใครก็ไม่ตาย I don't cry ไม่มีใครก็ไม่มีภาระ ไม่ต้องจิไม่ต้องจะไม่ต้องมีนะครับ จนวันนี้ได้รู้จักความรักก็เพราะเธอมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน ยิ้มเธอคอยมาป่วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว
หนึ่ง การกวนขนุน
วิธีการดำเนินการการกวนขนุน สอบถามความสนใจของนักเรียนในห้องเรียน และให้นักเรียนสำรวจสิ่งที่ตนเองสนใจ รอบๆบริเวณโรงเรียน ก่อนจะเริ่มกิจกรรมในครั้งต่อไป หลังจากนั้นบันทึกสิ่งที่พบเห็นจากการออกสำรวจ และวาดภาพสิ่งที่เจอ ลงในสมุดบันทึกเล่มเล็ก ได้ข้อสรุปการทำวิจัยในครั้งนี้หลังจากที่ออกสำรวจแล้ว จึงพากันไปศึกษาต้นขนุนจริง และหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก Google เรื่องเกี่ยวกับขนุนอีกสองสามครั้ง แล้วจะได้ลงมือปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการแปรรูปขนุนในรูปแบบวิธีการกวนที่หลากหลายสูตรจากช่องทาง YouTube เพื่อจะได้นำมาลงมือปฏิบัติได้จริง เริ่มทำการลงมือปฏิบัติทำการถนอมอาหารแปรรูปโดยวิธีการกวนขนุนค่ะ
ชิมชิมเนี่ยเดี๋ยวครูเรดาได้ชิม เดี๋ยวคุณครูเรด้าคุณครูนิวและคุณครูโนรีจะได้ชิมนะคะอ่าทดสอบใส่เกลือ อ่า อ่าเดี๋ยว อ่าเห็นไหม เห็นไหมโอ้ยปั้นให้มันเป็นกลมๆอ้าวอ้าวทำอีก อ่ะ อ่าอ่า
จากทำการกวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ขนุนกวนที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ
สอง การอบมันฝรั่ง
วิธีการดำเนินการการอบมันฝรั่ง ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับมันฝรั่งกันค่ะ เมื่อศึกษาหาข้อมูลการอบโดยวิธีการต่างๆแล้ว ลงมือปฏิบัติกันเลยค่ะ นำมันฝรั่งมาปอกเปลือก เสร็จแล้วนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปผึ่งแดดผึ่งลม เพื่อจะได้ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากที่นำมันฝรั่งไปผึ่งแดดผึ่งลมเสร็จแล้ว นำมาเข้าเตาอบได้เลยค่ะ
นะเธอไม่ใช้เองนะ อ่ะเกลี่ยให้มันทั่วถาดลูก ให้มันกระจายทำยังไงให้มันกระจาย อ่ะกลุ่มเธอมีไหนสมาชิกกลุ่มเธอมาช่วยเขาค่ะ กายพัฒน์ขามาช่วยกลุ่มตัวเองค่ะเธอก็เอานี่ออกก่อน อ่ะเกลี่ยกระจายกลุ่มไหนที่คิดว่ากระจายเสร็จแล้วมา เดี๋ยวรอเตาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเตาติ้งขึ้นเราก็จะเอาใส่ อ่าแต่เมื่อวานเราลองไปยี่สิบแล้วมันไม่ได้ ใช่ไหมอ่ะวันนี้ลองทดลองดูสิครั้งก่อนเราเอายี่สิบแล้วมันไม่แห้งใช่ไหมคะแต่เมื่อวานแต่ครั้งก่อนเราเอาเอาโดยที่ไม่ได้ตากแห้งใช่ไหมวันนี้เราเอาไปตากแห้งไว้แป๊บนึงแล้วเรามา ว่าจะเป็นยังไงจะเก็บไว้ทานได้นาน
หลังจากทำการอบเสร็จเรียบร้อย มันฝรั่งของเราเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยค่ะ อร่อยที่สุดเลย
จากการทำวิจัยครั้งนี้ ได้ใช้ตารางการเปรียบเทียบ ความแตกต่างของรสชาติ โดยการเปรียบเทียบ จากการปรับปรุงคุณภาพ และมาตรฐานของผลไม้กวน ของภาค เทคโนโลยีอาหาร มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ การศึกษาพฤติกรรม การอบแห้ง และการประเมินค่าสี ภายในตู้อบแห้ง วิทยาลัย เกษตรศาสตร์ จึงเห็นได้ว่าการวิจัยของห้องป หนึ่งทับสอง เรื่องธรรมชาติแปรรูป ผักผลไม้แปรรูป โดยวิธีการกวนและอบแห้ง ได้ข้อสรุปดังนี้ ขนุนกวนมีความเหนียวหนึบมากขึ้น ไม่แข็งจนเกินไป เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล มีอายุการเก็บ สองถึงสาม เดือน ส่วนมันฝรั่งเปลี่ยนไปจากเดิม มีความแห้งกรอบ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเข้ม เก็บไว้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือน ฉะนั้นการวิจัยในครั้งนี้ ทำให้รู้ว่าการถนอมอาหารผลไม้แปรรูป โดยวิธีการถนอมอาหาร แบบการกวน และการอบแห้งเปรียบเทียบการเก็บรักษา การแปรรูป ในครั้งนี้ พบว่าการกวนสามารถเก็บไว้ได้นาน กว่าการอบแห้ง เพราะว่าการอบแห้ง ถ้าไม่เก็บให้มิดชิด หรือทำให้ชื้น ก็ไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน ตามเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน ที่เราได้การทดลองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ